สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ MOVIE 10 รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวในโลกภาพยนตร์ วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงหนังใหม่ที่กำลังจะเข้าฉาย แต่เราจะมาพูดถึงหนังภาคต่อที่ยังไม่มาในปี 2025 วันนี้เราจะมาจัดอันดับ 10 ภาคต่อที่แฟนๆ ทั่วโลกยังคงถามหากัน เราเริ่มต้นด้วยเรื่องราวจากโลกแห่งจินตนาการนาเนีย หลังจากการผจญภัยใน The Voyage of the Dawn Treader แฟนๆ คาดหวังจะได้ดูภาคต่อของ The Silver Chair ตามลำดับในหนังสือ สาเหตุหลักของความล่าช้าของนาเนีย คือปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์และการเงินครับ ลิขสิทธิ์ในการสร้างหนังได้วนเวียนไปมาระหว่างดิสนีย์และ Fox และล่าสุดก็ตกไปอยู่ในมือของ Netflix ทำให้แผนงานเดิมทั้งหมดต้องถูกยกเลิกไป ปัจจุบัน Netflix กำลังพัฒนาโปรเจกต์นาเนียในรูปแบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าแฟนๆ จะต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ และรอคอยอีกนานกว่าจะได้เห็น The Silver Chair ในรูปแบบที่แตกต่างออกไป อันดับ 9 Dredd ปี 2012 นำแสดงโดยคาร์ล เออร์บัน ถือเป็นหนังที่ถูกมองข้ามมากที่สุดเรื่องหนึ่ง มันล้มเหลวในด้านรายได้ แต่ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ และสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น พวกเขาเรียกร้องให้มีภาคต่ออย่างต่อเนื่อง ปัญหาของ Dredd คือผลตอบรับทางเงินครับ แม้ได้รับคำชื่นชม แต่รายได้ใน Box Office ไม่สูงพอที่จะจูงใจให้สตูดิโอลงทุนในภาคต่อขนาดใหญ่ได้ อย่างไรก็ตาม ผู้สร้างได้พยายามเปลี่ยนรูปแบบเป็นการสร้างซีรีส์ทางโทรทัศน์ ในชื่อ Mega City One แทน แต่โครงการนี้ก็ยังคงอยู่ในขั้นพัฒนามานานหลายปี เพราะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์และการหาทุนสร้างทำให้แฟนๆ ต้องติดตามข่าวกันอย่างใจจดใจจ่อ อันดับ 8 Mad Max The Wasteland หลังจากที่ Mad Max Fury Road ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในภาพยนตร์แอคชั่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล ผู้กำกับจอร์จมิลเลอร์ก็ยืนยันว่าเขามีแผนสำหรับภาคต่อชื่อ The Wasteland และภาคแยกเกี่ยวกับ Furiosa สิ่งที่ทำให้ภาคต่อนี้ติดขัดคือปัญหาทางกฎหมายครับ ผู้กำกับจอร์จมิลเลอร์ได้ฟ้องร้องสตูดิโอ Warner Bros. ในเรื่องของค่าตอบแทนที่ไม่เป็นธรรม ทำให้โครงการทั้งหมดต้องหยุดชะงักไปหลายปี แม้ว่าปัจจุบันปัญหาจะคลี่คลายลงบ้าง และมีการสร้างภาคแยก Furiosa แล้ว แต่ภาค The Wasteland ที่เป็นภาคต่อโดยตรงของ Max ก็ยังไม่มีกำหนดการที่แน่นอน และต้องรอคิวหลังจากโปรเจกต์ Furiosa เสร็จสิ้น อันดับ 7 Alita Battle Angel 2 Alita Battle Angel เป็นผลงานที่เจมส์คาเมรอนทุ่มเทสร้างมานานหลายปี หนังประสบความสำเร็จในด้านคำวิจารณ์ และมีฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่ง ซึ่งเรียกร้องให้มีภาคต่อ แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้า ปัญหาใหญ่ที่สุดคือ การควบรวมกิจการของดิสนีย์และ Fox ครับ แม้หนังจะได้ทุนสร้างจาก Fox แต่การตัดสินใจทำภาคต่อก็ตกเป็นของดิสนีย์ซึ่งมองถึงผลกำไรเป็นหลัก แม้ว่าอลิต้าจะทำรายได้ทั่วโลกได้ดี แต่รายได้ในสหรัฐไม่สูงเท่าที่ควรทำให้ดิสนีย์ลังเลที่จะอนุมัติทุนสร้างภาคต่อขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเจมส์คาเมรอนยังคงสนับสนุนภาคต่ออย่างออกหน้าออกตา จึงมีความหวังอยู่เสมอว่าหนังจะได้สร้างต่อ อันดับ 6 Sherlock Holmes 3 หลังจาก Sherlock Holmes A Game of Shadows ฉายไปเมื่อปี 2011 แฟนๆ ก็รอคอยภาค 3 มานานกว่าทศวรรษ ทั้งโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์และจูด ลอว์ต่างยืนยันว่าต้องการกลับมารับบทบาทเดิม สาเหตุที่แท้จริงคือ ตารางงานของนักแสดงหลัก โดยเฉพาะโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ที่ติดภารกิจการเป็นไอรอนแมนให้กับมาเวลมานานหลายปี แม้ว่าหนังจะถูกกำหนดวันฉายในปี 2021 แต่ก็ต้องถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด เนื่องจากตารางงานที่ไม่ลงตัว เมื่อนักแสดงหลักทั้งสองมีคิวงานที่ยุ่งมากทำให้การรวมตัวถ่ายทำจึงเป็นเรื่องที่ยาก และต้องใช้เวลาในการรอคอยอย่างยาวนาน อันดับ 5 National Treasure 3 หนังล่าขุมทรัพย์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและปริศนาของนิโคลัส เคจ ถือเป็นหนังที่ทำรายได้ดี และแฟนๆ ต่างรอคอยที่จะเห็นเขาออกตามล่าปริศนาประธานาธิบดีคนที่ 47 ภาคต่อนนี้ติดปัญหาด้านกลยุทธ์ของสตูดิโอและการเงินครับ หลังจากภาค 2 ฉายไป ผู้บริหารของดิสนีย์ก็เปลี่ยนไปหลายชุดทำให้โครงการถูกพิจารณาใหม่อยู่เสมอ นอกจากนี้การกลับมาของนิโคลัส เคจและค่าตัวของเขาก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้โปรเจกต์นี้ยากต่อการอนุมัติทำให้ดิสนีย์เลือกที่จะพัฒนาซีรีส์ที่มีตัวละครชุดใหม่ลงใน Disney Plus แทนที่จะสร้างภาค 3 ฉบับภาพยนตร์ อันดับ 4 Kill Bill Volume 3 เป็นภาคต่อที่แฟนๆ ของเควินติน ทารันติโนเรียกร้องมากที่สุด แต่ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากที่สุด Kill Bill ได้ทิ้งปมไว้ให้น่าติดตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งชะตากรรมของลูกสาวของวายร้ายที่อาจจะกลับมาแก้แค้น สาเหตุหลักของความล่าช้าคือคำมั่นสัญญาของตัวผู้กำกับเอง ทารันติโนเคยประกาศไว้ว่า เขาจะกำกับภาพยนตร์เพียงแค่ 10 เรื่องเท่านั้น ซึ่ง Kill Bill นับเป็น 2 เรื่องรวมกัน ทำให้โอกาสที่เขาจะกลับมาทำ Volume 3 มีน้อยมาก แม้ว่าเขาจะสนใจในเรื่องราวนี้ แต่ข้อจำกัดเรื่องจำนวนหนังที่เขาตั้งไว้ทำให้โปรเจกต์นี้เหมือนถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย และอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นจริง ตราบใดที่ทารันติโนยังคงยึดมั่นในคำพูดของตัวเอง อันดับ 3 Edge of Tomorrow 2 Bar Live Die Repeat and Repeat Edge of Tomorrow เป็นหนังไซไฟที่ฉลาดและได้รับคำชื่นชมอย่างสูง แม้จะไม่ได้ทำรายได้ถล่มทลายในตอนแรก แต่เมื่อปล่อยแผ่นออกมาก็กลายเป็นหนัง cult classic ผู้กำกับดักลีมันและนักแสดงนำอย่างทอมครูซและเอมิลี่บลันต์ต่างยืนยันว่าพวกเขาจะกลับมา ปัญหาของภาคต่อนี้คือ ตารางงานที่ไม่ลงตัวของนักแสดงหลัก โดยเฉพาะทอมครูซที่มีภารกิจถ่ายทำ Mission Impossible และโปรเจกต์อื่น ๆ อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีความท้าทายเรื่องบทภาพยนตร์ที่ต้องซับซ้อนและน่าสนใจกว่าเดิม เพราะภาคแรกจบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วทำให้การหาช่องทางที่จะเล่าเรื่องต่อเป็นเรื่องยาก อันดับ 2 District 10 District 9 Sequel District 9 คือหนังไซไฟที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการภาพยนตร์ และเป็นที่ยอมรับทั้งในด้านรายได้และคำวิจารณ์ ผู้กำกับนีล บลอมแคมป์เคยทิ้งท้ายไว้ว่า เขาจะกลับมาสานต่อเรื่องราวของวิคัสและมนุษย์ต่างดาวในชื่อ District 10 สาเหตุที่ภาคต่อยังไม่มาคือวิสัยทัศน์ของผู้กำกับเองครับ นีล บลอมแคมป์เป็นผู้กำกับที่มีไอเดียมากมาย และมักจะพุ่งความสนใจไปที่โปรเจกต์ใหม่ๆ อยู่เสมอ ทำให้ District 10 ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด แม้ว่าเขาจะยืนยันว่าเขาเขียนบทนี้ไปแล้วบางส่วน แต่การที่เขาไม่สามารถทุ่มเทให้กับโปรเจกต์นี้ได้อย่างเต็มที่ทำให้แฟนๆ ต้องรอคอยอย่างยาวนาน อันดับ 1 อวตาร 3 4 5 เรามาถึงอันดับหนึ่งซึ่งเป็นภาคต่อที่ไม่ได้ล่าช้าเพราะถูกยกเลิก แต่เพราะความบ้าคลั่งในการสร้างสรรค์ของผู้กำกับเจมส์คาเมรอนเองครับ หลังจากที่อวตาร The Way of Water ใช้เวลาสร้างนานถึง 13 ปีเต็ม ภาคต่อที่เหลืออย่างอวตาร 3 4 และ 5 ก็ยังคงมีกำหนดฉายที่เลื่อนไปเรื่อยๆ สาเหตุหลักของความล่าช้าคือขนาดและความซับซ้อนของโปรเจกต์ครับ เจมส์คาเมรอนตัดสินใจถ่ายทำภาพยนตร์หลายภาคพร้อมกัน และต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในการถ่ายทำใต้น้ำ ซึ่งต้องใช้เวลาในการพัฒนาและปรับปรุงเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ความล่าช้าของภาคแรกก็ส่งผลให้กำหนดการของภาคต่อต้องเลื่อนตามไปเป็นลูกโซ่ทำให้แฟนๆ ต้องเตรียมตัวรอคอยอาณาจักรแพนดอร่าไปจนถึงปลายทศวรรษหน้าเลยทีเดียว จากการวิเคราะห์ทั้ง 10 อันดับ เราจะเห็นได้ว่าสาเหตุที่ภาคต่อยังไม่มานั้น มีหลายปัจจัย ทั้งปัญหาด้านการเงินของสตูดิโอ ตารางงานของนักแสดงระดับ A-list หรือแม้แต่ปัญหาทางกฎหมายของผู้กำกับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้คือ ความต้องการของผู้ชมยังคงมีอยู่เสมอ ตราบใดที่แฟนๆ ยังคงพูดถึงและเรียกร้องภาพยนตร์เหล่านั้น ก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในโลกแห่งการพัฒนา ตราบใดที่สตูดิโอยังเห็นโอกาสในการทำเงิน เราก็ยังมีความหวังที่จะได้เห็นภาคต่อเหล่านี้ปรากฏบนจอเงินในที่สุดครับ สำหรับวันนี้รายการ Movie 10 ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ